ก็วันนี้วันแรกดูคึกคักเป็นพิเศษเหมือนกันนะ
ก็ หลังจากที่ปล่อยหยุดไปอาทิตย์หนึ่งก็ได้กลับมารวมตัวอีกครั้งบางส่วนอาจจะยังไม่กลับมาที่ติดภารกิจบอลถ้วยก็ ทุกคนก็ยัง เหมือนเดิมครับ
อืม เราตั้งเป้าไว้ไงบ้างอะ พอดีนายกบอกว่าเข้าชิงพอแล้ว
อ๋อก็ อันนี้ยังยังไม่โฟกัสไปถึงตรงนั้นครับก็ขอ ขออยู่ในแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมก็ พยายามแบบ ซ้อมกันแบบให้เข้ากันทุกคนเพราะว่ามา ต่างสโมสรกันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะปรับตัวแล้วก็แบบทำตรงตรงซ้อมให้ดีที่สุดก่อน
ก็ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ยึดตัวจริงถาวรนะเพราะว่า
ครับ
แท็กติกของโค้ชเองเนี่ยอาจจะเน้นรัดกุม เราก็ จะพยายาม ทำผลงานให้เข้าตาเขา
ครับ ก็ ก็พยายามไปเรื่อยๆครับพยายามต่อไปครับครับ
ครับผม
สภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ก็ได้หยุดไปช่วงหนึ่งด้วยครับก็ อาจจะ อาจจะ ดาวลงมาหน่อยแต่ก็กลับมาฟื้นฟู นิดเดียวผมว่าก็น่าน่าจะเข้าที่เข้าทาง
ก็ถ้าเข้ารอบไปอย่างเงี้ย เรามองคู่แข่งยังไงบ้างครับอาจจะมีพวกมาเลหรือว่าเวียดนามเวียดนามเขาบอกหลังๆก็น่ากลัวเหมือนกัน
ครับก็ มันมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วแต่ก็ ก็ ไม่น่าจะยากเกินเกินแบบ
อืม
ขึ้นชื่อว่าไทยแลนด์ในอาเซียนมันก็เบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
เชื่อว่าเพื่อนๆร่วมทีมพวกพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วก็โค้ชทุกคนคงมีแผนในใจคงวางแผนได้แล้วที่จะ ที่จะเอาแชมป์ในถ้วยนี้ได้
ก็มั่นใจแบบนี้อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ครับก็ รอบแรกสามแมตช์แรกเราได้เล่นในบ้านหมดเลยก็อยากให้เข้ามามาเชียร์กันนะครับว่ามาให้กำลังใจนักเตะกันเพราะว่า ได้เล่นในบ้านมันก็ได้เปรียบส่วนหนึ่งเรื่องแฟนบอลอยู่แล้ว